สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วทุกคน Kingfa star Channel มาแล้วจ้า วันนี้มาในชุด maid roommate ค่ะ วันนี้มาในชุดคอสเพย์นะคะทุกคน นะคะทุกคน จากที่เราทำคลิปเที่ยวกันมาบ่อยมาก เราไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกันเลยเนาะ วันนี้เราก็เลยมาทำเป็นคลิปคุยกับท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่อยู่ช่อง Kingfa star นี่เองนะคะทุกคน อ่ะ ก่อนอื่นวันนี้มีเรื่องจะมาคุยเยอะแยะเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกิ่งฟ้าก่อน ก่อนที่จะมาคุยกันเมาท์มอยกันในคลิปนี้นะคะทุกคน กิ่งฟ้าก็อยากจะมาพูดอะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคนในตอนนี้คือช่วงวิกฤตนี้ในช่วงโควิดนะคะทุกคนกิ่งฟ้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเราก็อยู่ว่างๆมากๆ ทุกคนก็เจอกิ่งฟ้าไปในหลายคลิปแล้วไปเที่ยวธรรมชาติกันบ้างนะทุกคน แล้วก็เจออะไรหลายๆอย่างมากมายเลยในช่วงวิกฤตนี้นะคะทุกคนเราก็เลยมาคุยแบบเป็นไลฟ์สดกันบ้างดีกว่าเนาะ โอเคไหม แล้วก็มีอะไรก็เม้นพูดคุยกันได้นะคะทุกคน แล้วก็คุยสนุกสนุกกันได้ค่ะทุกคน เม้นได้ ทักทายกิ่งฟ้าได้ เออ กิ่งฟ้ากำลังถามเป็น คิว แอนด์ เอ อยู่ตอนนี้คือถามว่าทุกคนอยากรู้อะไรในตัวกิ่งฟ้าบ้าง กิ่งฟ้าเปิดคำถามแล้วนะ ทุกคนเข้าไปถามได้ใน คิว แอนด์ เอ นะคะทุกคน เพราะว่ากิ่งฟ้าก็จะทำเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ สำหรับตัวกิ่งฟ้าอีกทีหนึ่งเนาะในช่วงนี้นะคะ กิ่งฟ้าก็จะเจอกันมากขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำงาน แล้ววันนี้ก็แต่งชุดมาสวยๆ อยากจะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องกิ่งฟ้า จะครบ สามพัน คนแล้วทุกคนกิ่งฟ้าดีใจมากๆเลย ดีใจมากๆที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกิ่งฟ้าที่มาอยู่กับกิ่งฟ้าในช่อง Kingfa star Channel นี้เองนะ กิ่งฟ้าก็เลยอยากจะขอบคุณมากๆ ปีนี้กิ่งฟ้าตั้งเป้าไว้อยู่ที่ ห้า subscriber นะคะทุกคน กิ่งฟ้าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม คอนเทนต์ช่วงนี้ก็ไม่ได้หนักมากเลย เพราะว่าเบี่ยงเบี่ยงออกไปในคอนเทนต์การใช้เอ่อบล็อก vlog มากกว่าในการใช้ชีวิตของตัวเอง เพราะว่ากิ่งฟ้าก็ได้เกริ่นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตั้งเป็นวิดีโอเวลากดเข้ามาดูใช่ไหม เพราะว่ากิ่งฟ้าจะไม่รีวิวรถทัวร์แล้ว ตัวนี้ก็ทำให้เรตติ้งของกิ่งฟ้าตกลงมาวุบเยอะมากๆเลย ปกติกิ่งฟ้าปล่อยคลิปรถทัวร์นี้จะอยู่ที่อาทิตย์หนึ่งนี้จะอยู่ประมาณพันได้นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ YouTube ก็ปิดการมองเห็นอะไรหลายๆอย่างด้วย ทำให้ช่องกิ่งฟ้ามัน drop ลงมา แล้วก็การค้นหาช่องกิ่งฟ้าเนี่ยน้อยมาก ทำให้เอ่อเรตวิวของกิ่งฟ้าเนี่ยตกลงไปเยอะมากๆเลยเพื่อนๆทุกคน แต่ว่าก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามแล้วก็ช่วยดูคลิปกิ่งฟ้า วันนี้กิ่งฟ้าจะทำได้แล้วนะคะทุกคน ส สามพัน Subscriber ดีใจมากๆ คนคนหนึ่งที่ทำงานรถทัวร์แล้วมาทำเป็นแบบบล็อก vlog ในการใช้ชีวิตนะคะทุกคนคือแบบมีความประสบความสำเร็จเกินมากว่าครึ่งแล้ว เพราะว่ากิ่งฟ้าก็ได้ Google AdSense มา เพื่อจะได้รายรับจาก YouTube นั่นเองกิ่งฟ้าก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวนี้เราผ่านจุดตัวนี้มาแล้ว เรารู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณ ถ้าไม่มีทุกคนในช่องกิ่งฟ้า Channel นี้นะ กิ่งฟ้าก็คงไม่มีทุกวันนี้ หรือว่ามาพูดคุยกับทุกคนทุกวันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นนะทุกคน แล้วก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วพูดติดๆขัดๆแล้วอ่ะเดี๋ยวตั้งสติก่อนแป๊บนึงนะ คลิปนี้ก็มาขอบคุณทุกคนนั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็ สามพัน สิ้นปีนี้คงจะได้ ห้าพัน กิ่งฟ้ากำลังคิดแบบหาคอนเทนต์อะไรต่างๆ ถ้ากิ่งฟ้าไม่มีทุกคนอยู่เบื้องหลัง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กดติดตามมาแล้ว แล้วก็ดูกิ่งฟ้าเนี่ย กิ่งฟ้าก็มีกำลังใจแม้กระทั่งหนึ่งวิว ก็มีกำลังใจในการทำคลิปแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้หวังอะไรเลยตอนนี้ เพราะว่าเราทำเพื่อความสนุกความบันเทิง อยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆนะ ช่องกิ่งฟ้าเนี่ยอยากจะให้ประโยชน์อะไรเหรอคะ ตอนแรกอะคิดว่าอยากจะให้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตวิถีแอร์บัสโฮสเตสในรุ่นน้องๆที่อยากจะมาใช้ชีวิตเหมือนพี่กิ่งฟ้าที่เป็นแอร์บัสโฮสเตสใช่ไหม แต่ว่ากิ่งฟ้ามีเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่กิ่งฟ้าได้บอกไปแล้วว่าเรื่องแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความรู้สึกว่าเราไม่ยุ่งตรงนี้ดีกว่าเพื่อความสบายใจของเรานะคะทุกคน เผื่อเราพูดอะไรไปผิดแล้วเกิดความเสียหาย เราก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้เนาะ เอาล่ะ เราก็มาถึงท่อนสุดท้ายคลิปแล้วนะคะทุกคน ดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าด้วยนะว่ากิ่งฟ้าจะไปถึง ห้าพัน Subscriber ได้ไหมในปีนี้ เพราะว่ากิ่งฟ้าก็ขึ้นอยู่กับผู้คนที่ดูแล้วล่ะว่าจะกดติดตามกดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้ามากน้อยเพียงใดนะคะทุกคน แต่ถ้าถึง ห้าพัน ซับเมื่อไหร่กิ่งฟ้ามีของมาแจก อาจจะเป็นพวกเครื่องสำอางหรือว่าน้ำหอมอะไรต่างๆ คลิปต่อไปอยากให้กิ่งฟ้าทำอะไรพูดคุยกันได้นะ เมนได้ด้านล่างได้อยากให้กิ่งฟ้าทำอะไร ที่กิ่งฟ้าทำได้นะ เรื่องอาหารนี้กิ่งฟ้าไม่ค่อยถนัดนะทุกคน แต่ถ้าจะทำกิ่งฟ้าก็ทำได้นะ ก็จะพยายาม วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ